สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ FC โตเกียวมิวสิคทุกท่าน มื้อนี้เจ๊ดวงสิมาอัปเดตในส่วนของคิวงานเดือนพฤศจิกา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้พี่น้องฟังเด้อพี่น้อง อันนี้ก็เป็นในส่วนของคิวงานเดือนนี้ที่ทางค่ายเพลงเพิ่นได้แจ้งไว้ล่าสุดพี่น้อง มื้อคืนนี้วันที่หนึ่งเนาะเพิ่นก็ได้ไปแสดงอยู่งานกาชาดนะอยู่อันงานท่องเที่ยววังน้อยพี่น้อง ตลาดวังน้อย อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วังเวลาประมาณสี่ทุ่มฮอดเที่ยงคืนนั่นล่ะพี่น้อง พี่น้องท่านใดได้ไปม่วนได้ไปจวดนำเพิ่นก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจ๊ดวงได้เด้อ นั่นล่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นในส่วนของตารางตลอดทั้งเดือนพฤศจิกาจนฮอดปลายเดือนกักเลยพี่น้อง ที่เพิ่นได้เข้ามาอัปเดตคิวงานให้พี่น้องได้รับชมกัน เดี๋ยวเจ๊ดวงก็สิเว้าสู่ฟังว่าเพิ่นไปเล่นอยู่ไสแหน่แต่ละมื้อ วันที่ สองมื้อนี้ คอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิคลานเบียร์จังหวัดปทุมธานีเด้อพี่น้อง แล้วก็วันที่สาม งานบอสไลฟ์สด ส่วนวันที่สี่คอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิคอยู่เซ็นทรัลจันทบุรี จังหวัดจันทบุรี แล้วก็วันที่ห้า งานบอสไลฟ์สดว่าซั่นว่าพี่น้อง วันที่หกก็คือยังบ่ทันแจ้งคิวงานไว้ ส่วนวันที่เจ็ด คอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกณตลาดลาดชัยบาดาลว่าซั่นว่าอยู่ลพบุรีเด้อพี่น้อง แล้วก็วันที่แปด ก็เป็นในส่วนของรถแห่โตเกียว ตลาดวังยาวอยู่สารคาม วันที่เก้างานที่หนึ่ง อ่ารถแห่โตเกียวมิวสิกบ้านโนนอุดมว่าซั่นว่าอยู่อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น งานที่สอง มีสองงานพี่น้องวันที่เก้างานที่สองคอนเสิร์ตโตเกียววัดคู่สร้าง อำเภอพระสมุทรเจดีย์อยู่สมุทรปราการ ส่วนวันที่สิบก็มีสองงานคือกัน งานที่หนึ่งก็สิเป็นงานอุปสมบทครูชินจัง อยู่แก่งค้อชัยภูมิเด้อพี่น้อง แล้วก็วันที่สอง ก้องวายุ เจนนี่ซีโฟไปทั่วคอนเสิร์ตอยู่ไต้หวัน อันนี้ก็สิเป็นในส่วนของคิวงานรับงานต่างแดนเด้อพี่น้อง แล้วก็วันที่สิบเอ็ด ก็อยู่ ชัยภูมิเพราะว่ามันเป็นในส่วนของงานบวชครูชินจังพี่น้องงานอุปสมบทอยู่ที่บ้านหนองสังตำบลหนองสังอำเภอแก้งคอจังหวัดชัยภูมิ แล้วก็วันที่ สิบสองคอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิก งานลอยกระทง อันนี้อยู่โรงเรียนพิบูลประชาสรรค์พี่น้องอยู่ดินแดงกรุงเทพมหานคร ส่วนวันที่สิบสามก็ยังว่างอยู่หรืออาจสิอ่าเจ้าภาพอาจสิติดต่ออยู่แต่เพิ่นบ่ทันแจ้งเข้ามาหรือจังใดก็บ่ทันละทราบแต่ในส่วนของคิวงานที่เพิ่นอ่าว่างไว้ก็คือสิบสามอยู่พี่น้อง วันที่สิบสี่คอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกอยู่จังหวัดระยองปลวกแดงเด้อพี่น้องเด้อส่วนวันที่สิบห้า ก็สองงานวันที่หนึ่งก็เป็นคอนเสิร์ตโตเกียวลำซิ่ง หน้าว่าการจังหวัดหนองบัวลำภู วันอันงานที่สองก็สิเป็นคอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิคคือกันพี่น้อง อยู่บุรีรัมย์ลำปลายมาศเด้อพี่น้องเด้อส่วนวันที่สิบหก คอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิคแต่ว่าเพิ่นบ่ทันแจ้งสถานที่ รอสถานที่ว่าซั่นว่า วันที่สิบเจ็ดก็สิเป็นงานบอสจังหวัดบึงกาฬ ส่วนวันที่สิบแปด ซ้อมกลุ่มปิดไลฟ์สตรีม วันที่สิบเก้ากลุ่มปิดไลฟ์สตรีมเด้อพี่น้อง ส่วนวันที่ยี่สิบอยู่ไสวะติคอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกงานบวงสรวงเจ้าพ่อพญาแล อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ ส่วนวันที่ยี่สิบเอ็ด ก็อยู่ทาง ศรีสะเกษเด้อเพิ่นไปยามพี่น้องทางศรีสะเกษคอนเสิร์ตโตเกียวลำซิ่งวงใหญ่พี่น้อง หน้าว่าการ อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ ของวันที่ยี่สิบเอ็ดนี่คือทางอ่าบอดบิ๊กเพิ่นก็ได้โพสต์แจ้งงานด่วนเขา ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกาโตเกียวลำซิ่ง อันนี้ก็คือบวกณนุ่นเต็มวงใหญ่เลยพี่น้อง ถ้าเป็นในส่วนของแฟนคลับณนุ่นก็อย่าพลาดกัน เริ่มทำการแสดงประมาณสามทุ่มถึงตีสามพี่น้องอยู่อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษอันนี้เป็นในส่วนของงานวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกาแล้วกะวันที่ ยี่สิบสอง คอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกอยู่ลานเบียร์ ระยองเด้อพี่น้องทางปลวกแดงกะไปม่วนนำเพิ่นส่วนวันที่ ยี่สิบสาม คอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกอยู่วัดพระพุทธบาทพี่น้องอยู่จังหวัดสระบุรี ส่วนคิวงานวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกาคอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกงานฉลองบุญอัฐิ อยู่อัน หนองม่วงโคกสูงจังหวัดสระแก้ว แล้วก็วันที่ ยี่สิบห้า พี่น้อง อันนี้เพิ่นก็ซ้อมกลุ่มปิดไลฟ์สตรีมวันที่ ยี่สิบหก ก็คือกลุ่มปิดไลฟ์สตรีมพี่น้อง ส่วนวันที่ ยี่สิบเจ็ด คอนเสิร์ตโตเกียวลำซิ่งเต็มวง อยู่อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคามเด้อพี่น้องทางสารคาม อย่าลืมไปม่วนไปยาวนำเพิ่น แล้วก็วันที่ ยี่สิบแปด คอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกอยู่บ้านดุง จังหวัด อุดรธานีพี่น้อง มาที่นี่ก็เป็นวันที่ ยี่สิบเก้า คอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกแต่ว่า ยี่สิบเก้า นี่เพิ่นบ่ทันแจ้งสถานที่ไว้พี่น้อง อยู่ระหว่างรอสถานที่อยู่ ส่วนวันที่ สามสิบเด้อพี่น้องสิ้นเดือนพฤศจิกา วันที่ สามสิบ พฤศจิกาปี หกเจ็ด คอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิก งานบุญหลักเมือง อยู่อำเภอสามชัย จังหวัดกาฬสินธุ์พี่น้อง ท่านใดสนใจเนาะอยากไปเบิ่งโตเกียวมิวสิกกะไปตามที่เจ้ดวงได้แจ้งสถานที่ไว้ได้เลยเด้อพี่น้อง ที่ว่างก็คือเป็นวันที่หกกับวันที่สิบสามที่เพิ่นยังบ่ทันได้แจ้งคิวงานลงไว้พี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง คลิปนี้เจ้ดวงก็ได้เอาคิวงานเดือนพฤศจิกาเดือนนี้มาฝากพี่น้องไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อ เดี๋ยวมีข่าวมาอัปเดตใหม่ เดี๋ยวเจ้ดวงมาเอามาฝากใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเจ้ดวงไว้ในเด้อ สวัสดีจ้า